สามสอง
สาม สอง หนึ่งครับ
หนึ่ง และขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ครับและนี่คือสัญลักษณ์นะครับของการปล่อยขบวนแห่นะครับเนื่องในงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับณเทศบาลนครนครสวรรค์นะครับปากน้ำโพนครสวรรค์ของเราแห่งนี้ครับ
ร้อยแปดปีมหัศจรรย์สีสันแห่งศรัทธาได้เริ่มขึ้นแล้วในส่วนของขบวนแห่ของเรานะคะ
ครับยิ่งใหญ่ตระการตาแน่ๆครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับได้มีสิทธิ์ได้ชมกับพร้อมกับพวกเรานะครับในค่ำคืนวันนี้ครับ
ใช่แล้วนะคะเรียกได้ว่าความยิ่งใหญ่ความตระการตาสีสันแห่งพลังศรัทธาของชาวปากน้ำโพ จะเริ่มปล่อยค่ะนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆท่านในณที่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และขบวนที่ทุกๆท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ คือรถนำขบวนของตำรวจท่องเที่ยวครับ
ค่ะที่จะมาช่วยนะคะอำนวยความสะดวกในส่วนของการนำขบวนและรวมไปถึงกับการประสานงานนะคะในด้านต่างๆนะคะเพื่อความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องชาวปากน้ำโพด้วยค่ะ
อุ่นใจได้นะครับ มาเที่ยวงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพของเรานะครับตำรวจท่องเที่ยวทำงานกันอย่างเข้มแข็งแข่งขันทุกค่ำคืนครับ
ใช่แล้วนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะคะและรวมไปถึงนะคะหลังจากรถนำขบวนโดยตำรวจท่องเที่ยวแล้วจะตามด้วยรถเทิดพระเกียรตินะคะในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ
ครับซึ่งจัดโดยสมาคมวิทยุสมัครเล่นนครสวรรค์ครับ ก็เป็นทุกปีนะครับที่สมาคมวิทยุสมัครเล่นนครสวรรค์นะครับ
ค่ะ
จะได้รังสรรค์นะครับ รถเทิดพระเกียรตินะครับ
ใช่แล้วนะคะที่เรียกได้ว่าพวกเราปวงชนชาวไทยนะคะก็ยังคงนะคะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะและซึ่งก็เป็นรถเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานั่นเองค่ะ
ครับต่อจากนั้นนะครับตามมาด้วยวงโยธวาทิตโรงเรียนนครสวรรค์ครับ
ค่ะในส่วนของโรงเรียนนครสวรรค์นั้นก็จะเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดนะคะของจังหวัดนครสวรรค์ของเราก็วันนี้ค่ะได้รับเกียรตินะคะจากท่านผู้อำนวยการนะคะโรงเรียนนครสวรรค์รวมไปถึงท่านรองผู้อำนวยการนะคะทุกๆท่านด้วยนะคะก็มาร่วมเดินขบวนด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงค่ะจะตามด้วยวงโยธวาทิตนะคะที่จะมีทั้งคทากรนะคะแล้วก็ดุริยางค์นะคะที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดนครสวรรค์นะคะมาทำการแสดงนำขบวนด้วยค่ะ
ครับ ใช่ครับซึ่งขบวน Marching Band นะครับประกอบด้วยสมาชิกถึงเจ็ดสิบท่านนะครับ ตั้งแต่นักเรียนนะครับต้องบอกว่าเป็นนักเรียนเลยเนาะม หนึ่ง ถึงม หก นะครับมีดรัมเมเยอร์นะครับผู้นำขบวนนะครับสิบท่านนักดนตรีทั้งหมดห้าสิบห้าท่านนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผู้ผู้ให้การฝึกซ้อมนะคะโดยท่านอาจารย์ราชันชัยสุภสกุลและอาจารย์สุภเมธเพชรอุดมนะคะท่านผู้อำนวยการชาญชัยชนิสะนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนนครสวรรค์ก็เป็นผู้อำนวยการการฝึกซ้อมและสนับสนุนในครั้งนี้ค่ะ
นี่ไงขนาดวงโยธวาทิตเขายังใส่ไฟเลย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับวงโยธวาทิตจากโรงเรียนนครสวรรค์ครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่านพี่ๆสื่อมวลชนร่วมให้กำลังใจและความสนใจนะครับ น้องๆที่โรงเรียนนครสวรรค์ด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
เรียกได้ว่าสวยสดงดงามมากๆเลยทีเดียวกับขบวนแห่ไทยทั้งหมดสิบขบวนด้วยกันนะคะซึ่งเป็นน้องๆนักเรียนนะคะจากโรงเรียนนครสวรรค์ค่ะ
ครับท่านพี่ๆสื่อมวลชนนะครับถ่ายแล้วถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับถอยหลังไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวขบวนจะได้ไปข้างหน้านะครับ มีความสวยสดงดงามและมีความเข้มแข็งนะครับในตัวนะครับ
เรียกได้ว่าต้องขอบพระคุณนะคะกับท่านผอ.ชาญชัยชนิสะนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนนครสวรรค์นะคะรวมไปถึงอาจารย์ราชันอาจารย์สุภเมธที่ฝึกซ้อมนะคะน้องๆมาเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ตอนนี้นะครับก็เป็นการแปรขบวนนะครับ ของวงโยธวาทิตจากโรงเรียนนครนครสวรรค์ครับ
ใช่แล้วนะคะ
สำหรับวงโยธวาทิตนะครับก็ได้รับการสนับสนุน